ข้าวของเรา เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่เอาลงไปให้เพราะว่า ยังไม่มีเวลาเดี๋ยวกำลังจะไปแต่ว่า น้องมารอกินแล้ว ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ แถวนี้แหละ เดี๋ยวให้ดู อ้าอยู่นี่นี่อยู่นี่เอง มารอกินข้าวแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ หิวอ่ะดิ เดี๋ยวนะแป๊บนึงอ้ายหนักหนักมากเลยข้าว นี่โน่นน่ะทนไม่ไหว หิวอ่ะดิ ไปลงไปกินไตปะ เดี๋ยวเสือลงไปให้กินอยู่ไต ลงไปกินอยู่ไตเลยบ่ให้กินอยู่นี่มันสกปรกมาลงมา มาพี่มาลูกมา มาพี่ไปไป คุณแม่จะเอาให้กิน เออลงมาลงมาลงมา เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น มาพี่มาพี่ไปไปกินไต เดี๋ยวไปตามหาเด็กๆก่อนนะไปเรียกเด็กๆมากินข้าวก่อน ตัวนี้คือเจ้าเสือขาวเจ้าเสือขาวเป็นเจ้าคุณปู่เจ้าคุณปู่ซึ่งเฝ้าอยู่ที่นี่นานมากๆจริงๆแล้วเจ้าคุณปู่เนี่ยนะเขาเป็นแมวข้างบ้านนะคะเป็นแมวบ้านตรงข้าม เขามาอาศัยอยู่ที่นี่เพราะว่ามันมีพื้นที่แล้วก็ไม่เจ็บให้ข้าวเขากินส่วนตัวนี้ก็ไม่รู้เป็นแมวจรจัดหรือแมวมีเจ้าของนะคะก็มาอาศัยอยู่ที่นี่นานมากๆเพราะว่าเราให้ข้าวเขากินตลอดเนาะส่วนเจ้าสองตัวนี้ตัวสีลายๆอันนั้นเป็นแมวจรจัดจริงๆนะคะซึ่งอาศัยอยู่ ในถังขยะเลยกินข้าวถังขยะแล้วก็ตัวสีขาวดำตัวนี้เป็น เจ้าคุณปู่หรือคุณป้าไม่รู้แก่มากนะคะแก่ชรามากๆตาฝ้าฟางแล้วเป็นแมวบ้านตรงข้ามนะน่าจะซื้อมาแพงนะคะขนปุยขาวสวยดูแลดีมากแต่น้องเหมียวไม่ยอมกลับบ้านนะคะมาอยู่ที่นี่มากินที่นี่ส่วนตัวนี้ก็เป็นแมวจรจัดเหมือนกัน ก็จะส่วนมากก็จะเป็น พ่อแม่ลูกนั่นแหละค่ะเขาก็ อยู่นานเนาะเขาก็จะมีลูกเป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่มาเรื่อยๆตอนนี้ไม่รู้น้องเหมียวหายไปไหนหมดนะ จริงๆเหมียวมีสิบกว่าตัวนะแต่วันนี้ทำไมเห็นน้อย มากๆเลยไม่รู้ไปไหนอะนะ สงสัยเขาน่าจะไป เที่ยวเนาะน่าจะออกไปเที่ยวเล่น ก็จะเหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะคะเขาก็จะผลัดเปลี่ยนกันมากินข้าว อ่าสองตัวนั้นกินเสร็จเดี๋ยวตัวใหม่ก็จะมากินนะคะก็จะหมุนเวียนกันกินอยู่แบบนี้เจ้าคุณปู่ก็รอกินข้าวเหมือนกัน นี่ค่ะ เริ่มทยอยกันมากินแล้วนะ เมื่อกี้จะเป็นตัวสีลายแล้วก็ตัวขาวดำเนาะ ขาวดำตัวที่เขาอายุเยอะๆนะ ตัวนั้นนะเจ้าคุณป้านะแก่ๆมากแล้วนะ แล้วตอนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเด็กๆนะ รุ่นใหม่ อันนี้น้องเหมียวรุ่นใหม่ก็คือยังเด็กอยู่ เพิ่งจะโตนะคะ นี่สี่ตัวนี้ ก็ยังยังอายุน้อยอยู่นะ สองตัวนั้นนะคะ เจ้าเสือขาวกับไอ้เจ้าขาวดำนั้นน่ะ คือแก่มากแล้ว ตาฝ้าฟางแล้วไปไม่เป็นแล้วนะคะ อายุก็เยอะมากแล้ว โอ้ย พูดถึงถ้าเกิดย้ายบ้านไปเนี่ย ใจหายเลยนะคะเนี่ย คิดถึงเด็กๆพวกนี้เนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ ก็จะซื้อบ้านใหม่แล้ว แม่เจี๊ยบก็คุยกับพ่อโย่งเนาะ ว่าลูกก็จะโตแล้วนะคะ อยากได้บ้านเป็นหลัง อยากได้บ้านเดี่ยว ก็พากันไปดูบ้านอยู่เนาะ ว่าจะขายที่นี่นะคะ แล้วก็จะไปซื้อบ้านเดี่ยวอยู่นะคะ แล้วพอคิดถึงตอนย้ายอ่ะ น้ำตาจะไหล สงสารเด็ก เด็กๆที่อยู่ที่นี่ใครเนาะจะมาให้ข้าวให้น้ำเขากิน เจ้าคุณปู่มากินข้าวแล้วค่ะ นี่ถึงเวลาของเจ้าคุณปู่ เจ้าคุณปู่นี่จะกินทีหลังเขานะ จะไม่มากิน จะไม่มากินก่อนนะคะ เพราะว่าเริ่มแก่แล้ว แล้วก็เริ่มเชื่องช้าแล้ว จะสู้แรงเด็กๆไม่ได้นะ ถ้าเกิดมากินก่อนจะโดนเด็กๆลุมนะคะ เดี๋ยวเจ็บตัวก็ต้องรอเนาะ รอให้เด็กๆกินเสร็จแล้ว ค่อยมากินทีหลังก็คือรอกินเหลือนะคะ แต่ก็เหลือเยอะนะ แม่เจี๊ยบให้แต่ละทีนะคะ เป็นหม้อใหญ่ๆเลย กินได้แบบสองวันเลยนะ วันนี้กินไม่หมด กินพรุ่งนี้อีกนะคะ เห็นน้องเหมียวกินอิ่มนะคะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนนอนแบบสุขสบายแบบนี้เนาะ เอาจริงๆอะนะ แม่เจี๊ยบมีความสุขมากๆ แต่ถ้าจะพูดตามตรงอะนะคะ ไม่ได้เป็นทาสแมวนะ ไม่ได้เป็นทาสแมวทาสหมาอะไรทั้งสิ้น แต่เป็นคนที่ขี้สงสาร ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ย น้องเหมียวเขาอยู่ในถังขยะนะ เขาจะนอนอยู่ในถังขยะ พอเวลาเขามาเก็บขยะเขาก็จะวิ่งกระจายกันออกไป แต่พอเวลาเขาเก็บขยะเสร็จนะคะ คือเทศบาลเขามาเก็บขยะเสร็จ น้องเหมียวก็จะกลับมานอนในถังขยะ เพราะว่ามันสามารถที่จะหลบแดดได้ หลบได้หลายๆอย่างอะนะคะ ก็สงสาร พอเห็นก็สงสารนะคะ ก็เลยให้ข้าวให้น้ำเขากินจนทุกวันนี้ ก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเลย